ครับผมในวันนี้นะครับ จะมาแนะนำวิธีการอัปเกรด บัญชีของเราให้เป็นแบบ สมาชิกแบบพรีเมียม ถ้าเราสังเกตตรงเนี้ยถ้าเราสมัครเข้ามาใหม่เนี่ย เราจะมันจะขึ้นตรงนี้ว่า Standard อ่า แต่เนี่ยของผมได้อัปเกรดไปแล้ว การอัปเกรดสมาชิกแบบพรีเมียม อ่ามันทำให้เราได้เงินที่มากกว่าปกติที่เราสมัครเข้ามาฟรีที่เรายังไม่ได้อัปเกรด แล้วก็ถ้าเราแนะนำสมาชิกได้เราแนะนำคนอื่นให้มาสมัครผ่านลิงก์ของเราอ่ะ เราจะได้ค่า ค่าคอมมิชชั่น เอ่อเยอะ เยอะหลายเท่าเลยครับ อันนี้อันนี้จะเป็นลิงก์อ่าลิงก์แนะนำตัวของเรา ถ้าเราจะให้คนอื่นสมัครต่อเราเราก็ก๊อปก๊อปเอาลิงก์ตัวนี้ไปได้เลยครับ อ่านี่เป็นลิงก์แนะนำตัว ของเรา อ่าวิธีอัปเกรดตรงนี้ครับมันจะขึ้นอ่ามันจะมีเมนูให้เราคลิกเข้าไปได้ตรงนี้ อ่า ถ้าใครจะอัปเกรดก็คลิกเข้าไปตรงนี้นะครับ พอคลิกเข้าไปปุ๊บมันก็ จะขึ้นเป็นเมนูตรงนี้ประมาณนี้แหละครับ อันนี้ของผมอัปเกรดไปแล้วมันคลิกไม่ได้แล้ว อ่าหลังจากที่เราคลิกเข้าไปแล้ว อ่ามันก็มันก็จะบอกประมาณว่าเออ เราจะอัปเกรดสมาชิกแบบพรีเมียมปีหนึ่งก็ประมาณราคาประมาณ อ่าสิบเจ็ดดอลลาร์ อ่าเราก็ ทำการอัปเกรด อัปเกรดผ่านช่องทางไหนบ้าง อ่าการอัปเกรดมันมีหลายช่องทางครับ เราจะอัปเกรดจาก บัญชีธนาคาร PayPal ของเรา ถ้าใครมีบัญชีธนาคารของ PayPal เราก็อัปเกรดทาง PayPal หรือบัญชีธนาคาร Payza อ่าถ้าใครมี Payza ก็กดตรง Payza หรือถ้าใครมี เงินอยู่ใน เว็บตัวนี้อยู่แล้ว อ่าอย่างเช่น เรามีเงินอยู่ในเว็บ เราสะสมมาแล้ว ได้แล้วสิบดอลลาร์ เราก็เพิ่มเข้ามาอีกแค่เจ็ดดอลลาร์เอง อ่าถ้ารวมกันก็สิบเจ็ดดอลลาร์พอดี อ่าเนี่ย เราก็ ทำตามขั้นตอนนั้นต่อไป หลังจากที่เราได้อัปเกรดไปแล้วต่อไปอ่ะเราจะได้ คลิกค่าคลิกที่โอ้ย เยอะกว่าที่เราสมัครฟรีหลายเท่าเลยครับแล้วก็ได้ค่าคอมมิชชั่นต่างๆ เยอะพอสมควรครับ ก็ดูรายละเอียดได้ในบล็อกที่ผมได้ลงไว้ได้เลย หรือถ้าใครอัปเกรดยังไม่ได้ หรือยังไม่เข้าใจตรงไหนก็ สามารถสอบถามผมได้ ทางแชทด้านล่างเลยครับ โอเคครับผม